สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกลงสมย,ยังพระควาสักเกสูวิหรารติกัปิละวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาพี่ขูสังเคนาสัตถิงปัญจามเตหีพี่ขู่สเตหีสพเพเหวะอาอารหันเตหีทัศหีจาโลกธาตุหีเทวตาเยภูเยนาสานิปติตาหนติพระควันตังทัศนายาพี่ขู่สังคันจะอัฐโคจตุนนางสุทธาวาสกายิกานางเทวานางเอตทัทธโหสีอายังโขพระควาสักเเกสูว,วิหรารติ กบ,บิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพี่ขูสังเคนาสัตทิงปัญจามเตหีพิกขูสเตหีสัพเพเหว่าอาราหันเตหีท่าสหีจาโลก,กะธาตุหีเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหุนติพระขวันตังทัศสัญญาพี่ขูสังคัญจายานุนาไมยามปีเยนาพระขวาเตนุปะสังกะเมยามาอุปสังกะมิตวาพระขวะโตสันติเกปจเจก,กะคาถาภาเสยยามาติ อธโคตาเทวตาเสยญาถาปีนามาภาละวาปุริโสสัมมันที่ตังวาพาหังภาษาเลยยภาษาทิตังวาพาหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะส,ส,สุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระขวะโตปุระโตปาตุระหังสุอธโคตาเทวตาพระขวัวตังเอภิวาเทศวาเอกมันตังอัังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระขวโตสันตินเกอ,อีมังคาถังอภา,าสิ มหาสมยโยปะว่านัสมิงเทวากายาสมาคตาอาคตาหาอิมังสะธรรมมาสมยงางทักขีตาเยว่าอราชิตาสังคันติ อธโคอราเทวตาภคขวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีตัตระพิขโวสมาทหางสู่จิตตังอัตโนโอุชุกามกังสุสารถีวะเนตานิฆะเหตวาอินทริยานิราขันติปันทิตาติอธโคอราเทวตาภคกวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปลีคงังอินทขีลังโอหัจะมาเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจาขุมตาสุทันตุ สุทันตาสุสุนาคาติอทโคอปาราเทวตาพคกวโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารหนังคาตาเสนาเตขมิสันติอาปายาภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังประริภูเรสันติติอทโคพคกวาพิขูอามันเตสีเยพูยเยนาพิขเว ถ้าสะสูโลกธาตุสูเทวตาสันนิปต,นติตาโหติตถาคาตังทัาสานายาพิขุสังคันจะ เยปิเตพิกเวอเหสูงอตีตามัฏฐานังอราหันโตสามมาสามพุทธาเตสามปีพระควันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเอเหสูงเสยญาตาปีไมหังเอตรรหีเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตามัฏฐานังอราหันโตสามมาสามพุทธาเตสามปีพระควันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยญาทาปีไมหัง เอตระหีอาจิกิสามีพิขเวเทวกายานางนามานิกิตติสามีพิขเวเทวกายานางนามานิเทศิสามีพิขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถะสานุกังมานาสิกะโรทะภาศิสามีติเอวามพันเตติโคเตพิขูขระขวาโตปะจะโสสูงระควาเอตทาทโวจะ <c oughs> สิโลกะมนุกะสามิยาทะ ภูมมาตะทาสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปูถูสีหาวาสันล,ลีนาโลมาหังสาพิสามพุโนโอทาตะมะนาสาสุธาวิปะสันนะมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตาวาวเนกปิลาวัถเวระโตอามันตยี่สัทธาสาวเกสาสเนระเตเท,ทวกายาพิกันตาเตวิชานาธาพิขโว เตจาอาตปะมากะรงสุตวาพุทธศสาสาสนางเตสามปรตุระหุยานางอะมนุานาาสานาทศนางอเปเกสะตะมัทคขุงสหัสสังอธะสตริงสตังเอเกสหัสสานางอะมนุสานาทาสูงอเปเกนันาตะมัทขุงที่สาสภาพูตาอาหงตันจะสพังอภิญญายาวะววะคิตวานาจะภุมาตะโตอามันตะยี่สัทธา สาวเกศสาสเสนรเตเทวกายาพิกันตาเตบิชานาถาพิขโวเยโวหังกิตยิสามิขีราหีอนุปุพโสสัตตะสาหาสาวยาขาภุมมากปิละวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะาสาสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านางชาสาหัสาเหมวตายาขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยาสสีโนโมทมานาพิกามุงพิขูนางสมิติงว่านางสาตาขิราติสหัสสายาขานานตะวันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสาีโนโมทมานาพิกามุงพิขูนางสมิติงว่านาง อิเจเตโสระสะสหัสายขาน,นานัตะวันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานะอภิกามุงพิกขูนางสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายาขา นาหน้าตะวันนีโนอิที่มันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยญาสัสีโนโมโทามานาอภิการมุงพิกขูนังสมิติงว่านางกุมพิโรราชาขาหิโกเวปุลลาสาันี่เวสนนางพินโยนางสตะสหัสสังยาขานางปายิรูปาสติกุมพิโรราชาขาหิโกโซปาฆาสมิติงว่านางปุริมันจะที่สังราชาทตาตารถภาษาสติคันทาพานางอธิปฏิมหาราชายาสัสีโส ปุตตาปีตัสาพระหาโวอินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตญา,ศา,ศาโสศิโนโมทมานนพิกามุงพิขูนางสมิติงว่านงางทักขีนั้นจะที่สังราชาวิรุณโหสัปปะสาสติกุมพันธานางอาทิปติมหาราชาญาสสิโส ปุตตาปิตาสะพะหาโวอินทนามามหาพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสาสิโนโมทามานาพิกามุงพิขูนางสมิตติงว่านางปัชิมันจะที่สังราชาวิรูปโคภาษาสติ นาคานางอาทิติมหาราชายาสสิโสปุตตาปีตาสาภาโวอินทนามามหาพระลาอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาพิกามุงพิขูนางสมิติงว่านางอุตรันจะที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติยาขานางอาทิติมหาราชายาสสิโสปุตตาปีตาสาภาโว อินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตญา,าสิโนโมทมานาพิกามมงพิขูนางสม,มิติงว่านาง ปุริมาที่สังทตาราโถทัถาขีเนหน้าวิรุณหโกปัจฉิเมน้าวิรูปรโขกูเวโรอุตรังที่สังจะตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรที่สาท่าทันลามานาอัฏถังสุวะเนกป,ปิลวัถเวเตสังมายาวิโนโทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากูเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทะโนกา마เสโถจะกินนุคันทุนี่คันทุจะปะทาโทโอปมันโยจะ เทวะสูตโตจะมาตริจิตตะเสนโนจะคันทโพนโรราชาชโนสะโพ <c oughs> อาคูปัญจะสิขโขเจวะติมพารูสุริยะวัชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพาสหาราชุพิโมธมานาพิกามงพิกูนางสมิติงว่านางอาถาคูนภาษานาคาเวสาลาสาหาตัชากากรรภาสาตราอาคูปายาคาสาหายาติพิ ยามุนาทะตะัตราฐาจะอาคูนาคายะสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสามิติงว่านังเยนาคาราเชสหะสาสหรันติทิพาทิชาวิปปทิพาทิชาปขิวิสุทธาจาักขคูเวหายาสาเตวะนะมาชะปัตาจิตตาสุปันาอิติเสตะอิติเตสะนามังอภยันตะทานาคาราชานนามาสิ สุปันนาโตเขมะมากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหายันตานาคาสุปันนาสรารณะมากังสุพุทังชิตาวาชิราตเถนะสามุทังอสุราสิตาพาตาโรวาสาวะเสเตอิทิมัโตยาสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานาเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตันจะพระลิปุตตานางังสภเ,เวโรจะนามกา สันในหิตาวาพระลิงเสนางราหูพระทะมุปาขโมงโสสมยโยธานิพระทันเตพิขูนางสมิติงว่านางอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตาทาขามงว่ารุนาวารุนาเทวาโสมโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสิโนท่าเสเตท่าสถากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตย่าสาสีโนโมทามานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางเวนทูจะเทวาสหาลีจะอาสะมาจะทุเวยามาจันทาสูป,ปนิสาเทวาจันทามาคูปุรก,กิีตาสุริยสูป,ปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรก,กิีตานาขัตตานิปุรกิีตาวาอาคูมันทวาลาหากาว่าสูนางวาสโวเสโถโส สักโกปาค่าปุรินทโททาเสเตทัศสทากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหนาวันโตย่าสัสิโนโมทมาณาพิกามุงพิ่ขูนางสมิติงว่านางอาถาคูสหภูเทวาชละมัคิศิขาริว่าอริธากาจะโรชาจะอุมมาปภะ,ะปุภะนิภาสิโน ว่ารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชากาสุรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสีโนท่าเสเตรเัสะทากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสัสีโนโมทามาณาพิกามุงพิขูนางสมิติงว่านางสมานามหาสมานามนุสามนุสุตามา คิดทาปะทูศิกาอาคูอาคูมโนปะทูศิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสาิโนทัศเตทัศธา,ากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสาิโนโมทามานาพิกามุงพิขูนางสมิติงว่านางสุก,กาการุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหโอทาตะไครหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขนา สัทามาตาหารชาชคามิสกาจะยะสสิโนทะนายังอาคาปะชุนโนโยที่สาอภิวสตเสเติท่าเสตเททสะทากายาสัพเพนานาตตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทัมานาพิกามุงพิขูนังสมิติงวานังเคมิยาตุสิตายามากากาจะยะสสิโนสัมพิตากาลามาเศธหาโชตินามาจะอาสวะ นิมาณรติโนอาคูอาถาคูปาระนิมิตาท่าเสเตทัาสัธากายาสเพนาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสีโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางเศทเตเทวานิกายาสเพนาณตะวันนิโนนามันวะเยนาอาคันฉุงเยจันเยสะทิสาสหะปะวุฒาชาติมัขีลังโอคาตินะมนาสวัง ทาเขโมฆะตารังนาคังจานท่าวังอสีตาติตังสุพราม,มาปรามะโตจะปุตตาอิทิมาโตสหะสันนางกุมาโรติโสจะสโสปาฆาสมิติงว่านางสหัสสะพราม,มาโลกานางมหาพรมมามะพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยย่าสสิโสท่าเศรษาอิสราอาคูปัจเจกะว่าสะวติโน เตสันจะมาชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมาราเสนาภิกามิปะสาการหัสสะมันที่ยังเอทะคันหัตทะพันทัทธะราเคณะพันทะมุตมัดถุโวสัมันตาปริวารเรทะมาโวมุนจิตะโกจีนังอิติตัถะมหาเสนโนกนารหะเสนางอเปสยิ ปาณินาตาละมาหัจจะสารังกตะวานะเพรวังยะถาปวุสโกเมโคธนาันโตสุวิชุโกตะทาโสปจ,จุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัมจะสะพังอภินญ,ญา,าวะวกิตวานจาจักุมาตาโตอามันตยี่สัทธาสาวะเกศาสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเตจะอาตาปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนางัง วีตราเคหิปกาโมงเนสังโลมัมปีอินชัยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายา,สาศสิโนโมทันติสหภูเตหสิสาวกาเตชะเนสุตาติ